สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับเรานะคะช่วงรอบบ่ายนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาเปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าใหญ่กว่าเก่านะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เช็คภาพเช็คเสียงกันให้หน่อยนะคะ มีคำถามนะคะ ก็สามารถสอบถามกับไลน์นี้ได้เลยนะคะ มีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ รุ่นนี้นะคะคุ้มกว่าเก่านะคะ ใหญ่กว่าเดิมแน่นอนนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
ใครที่อยากได้เคาน์เตอร์เตาที่แบบใหญ่ๆนะคะ หน้าเตากว้างๆนะคะ วันนี้เราก็มานำเสนอชุดรุ่นนี้เลยนะคะชุด
ใช่ค่ะ
ขนาดความยาวนะคะหนึ่งเมตรสามสิบนะคะ
ขนาดหน้ากว้างนะคะอยู่ที่ หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความสูงนะคะก็อยู่ที่ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะมีขนาดความสูงนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อยู่ที่ สอง ขนาดนะคะ มีความสูง แปดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ มีความสูง หกสิบเจ็ด เซนติเมตรนะคะ ลูกลูกค้าใช้งานสะดวกแบบไหนนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ วันนี้นะคะก็มายกตัวอย่างนะคะ ชุดเคาน์เตอร์เตายาว หนึ่งเมตรสามสิบ เซนนะคะ
ใช่ค่ะ
เตาแก๊สสองหัวแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางนี้นะคะก็ยังวางของได้เล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็แบบแบบแยกก็ได้หรือว่าจะเอาติดตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ปิดเรียบได้นะคะ ส่วนสีนะคะก็มีห้าสีให้เลือกนะคะ มีแดงเขียวเทาขาวดำนะคะ รุ่นที่อยู่ตรงหน้าแอดมินนะคะ ก็จะเป็นรุ่นงานหินขัดไซส์หนึ่งเมตรสามสิบนะคะ สีแดงนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใครที่บอกว่าแบบไม่ชอบเคาน์เตอร์เตาที่เล็กเกินไป ไม่ชอบเคาน์เตอร์เตาที่ใหญ่เกินไปนะคะ ชอบแบบกลางๆนะคะ พอดีพอดีนะคะ นี่เลยนะคะ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไปนะคะ สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายนะคะ ชุดหนึ่งเมตรสามสิบนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ชุดนี้ก็ใครที่ชอบนะคะ ใส่ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สสองหัวนะคะ เพิ่มเตาตรงกลางก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเตาถ่านสองหัว เตาถ่านสามหัว หรือว่าจะเป็นซิงล้างจานนะคะ ซิงล้างจานสองหลุม หรือว่าหลุมเดียวนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าใส่ได้ทุกอันเลยที่ลูกค้าอยากจะให้ใส่เข้าไปนะคะ ถ้าชอบแบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ชอบแบบไหนนะคะ สนใจแบบเป็นรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถสอบถามกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ มีคำถามตรงไหน มีข้อ มีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าสวยมากเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
สำหรับคำถามลูกค้านะคะว่าสวยมากเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะ ชุดนี้เป็นรุ่นเปิดตัวใหม่นะคะ ราคาเพียงแค่ สามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ในราคานี้นะคะจะได้อุปกรณ์ให้ครบชุดเลยนะคะ หัวแก๊สสายวาล์วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้ามีโปรโมชั่นนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปกตินะคะ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ ลดแล้วเหลือเพียง สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทค่ะ
ใช่ค่ะ ในราคานี้นะคะ ก็คุ้มมากๆเลยนะคะ มีหัวแก๊สให้สองหัวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีสายมีวาล์วให้พร้อมนะคะ ลูกค้านะคะ ก็เตรียมไว้ถังแก๊สใบเดียวนะคะ ก็ติดตั้งกับถังแก๊สนะคะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ อ่าลูกค้านะคะก็จะชอบถามนะคะ หัวแก๊สสองหัวนะคะ ก็ต้องใช้ถังกี่ถังนะคะ ก็ใช้ถังใบเดียวพอนะคะ
ใช่ค่ะ ก็จะปกติ สามหมื่นสองพัน นะคะ ลดแล้วเหลือเพียง สองหมื่นแปดพันแปดร้อย นะคะ ไม่คุ้มตรงไหนลองมาดูของจริงก่อนได้เลยนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
มาลองสัมผัสเนื้องานจริงก่อนได้นะคะ รุ่นที่แบบใหญ่นะคะ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมาก กลางๆนะคะ ก็คืออย่างตัวแอดมินนะคะ ส่วนตัวก็คือคิดว่าชอบนะคะ เพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายก็จะเคลื่อนย้ายได้สะดวกด้วยนะคะ ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ
ใช่
ไม่เล็กเกินไปแล้วก็เวลาวางหม้อหรือวางกระทะนะคะ ก็จะวางหม้อกระทะได้ใหญ่นะคะ ลูกค้าได้ตั้งแต่เบอร์เล็กนะคะ จนถึงเบอร์ หกสิบห้า ก็ยังได้นะคะ เบอร์ หกสิบ
ใช่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนกระทะก็เป็นกระทะใบบัวใหญ่ที่เป็นกระทะที่แบบที่วัดใช้กันนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ วางได้เลย
ใช่ค่ะ เพราะรุ่นนี้นะคะก็มีขนาดหน้ากว้างถึง หกสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ที่ร้านนะคะลูกค้านะคะก็ชอบใช้แบบว่าหน้ากว้างๆนะคะเผื่ออนาคตนะคะเผื่อแบบว่าไปใช้หม้อใหญ่กระทะเบอร์ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ซื้อไปเลยนะคะ รุ่นงานหินขัดไซส์พิเศษนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าจะติดปัญหาเรื่องสี เลือกสีไม่ถูก เพราะสวยทุกสี
ใช่ค่ะ
<laughs> ลูกค้าบอกว่าขอดูสีต่างๆหน่อยได้ไหม ขอดูเนื้องานจริงหน่อยได้ไหม อยากดูแบบภาพเต็มๆนะคะ ก็คอมเมนต์ได้นะคะ ลูกค้าอยากดูแบบสีเต็มๆแบบว่าเต็มใบนะคะ เต็มรูปแบบ คอมเมนต์ได้ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ รูปที่เราส่งให้ดูเนี่ยก็จะเป็นกล้องสดถ่ายจากเนื้องานจริงนะคะลูกค้าได้สีแบบที่ตามรูปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มีแดงเทาเขียวขาวดำนะคะ สวยทุกสีเลย ลูกค้าบอกว่าเลือกสีไม่ถูกเลย เพราะว่าสวยจริงนะคะ สวยจริงนะคะ ลูกค้าใครที่เลือกไม่ถูกก็ให้แอดมินแนะนำให้ก็ได้นะคะถ้าชอบสียอดฮิตของที่ร้านก็จะเป็นพวกสีเขียว
ใช่ค่ะ
สีเทา สีดำ สีเทาเพิ่มเม็ดดำนะคะ
ใช่
แต่ถ้าชอบแบบโบราณนะคะ ชอบแบบเอ่ออนุรักษ์ของโบราณนะคะ ที่สมัยก่อนชอบใช้กันก็จะเป็นสีแดงนะคะ สีแดงรุ่นนี้เลย แดงโบราณของเรานะคะ แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็สีขาว สีขาวสะอาดตา
ใช่ค่ะ นี่เลยนะคะ ก็สามารถวางหม้อเบอร์เล็กได้นะคะ กระทะใหญ่ได้นะคะ นี่เลยนะคะ ใช้หม้อใหญ่กระทะใหญ่นะคะ ก็รุ่นนี้นะคะครบจบเลยนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าตรงนี้นะคะก็ยังมีช่องเหลืออีกนะคะ
พื้นที่เหลือ
พื้นที่ก็ยังเหลืออีกนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่แนะนำเป็นไซส์พิเศษนะคะ เพราะว่าพอเวลาวางหม้อกระทะเบอร์ใหญ่นะคะ มันก็จะไม่ติดผนังตรงนี้นะคะ ลูกค้าลองสังเกตได้นะคะ พอเวลาแบบว่า ลูกค้าซื้อแบบว่าไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ ถ้าแบบไปวางหม้อกระทะเบอร์ใหญ่นะคะ ก็มันก็จะติดผนังตรงนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แบบนี้ค่ะ จะติดผนังแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราลองวางหม้อเบอร์หกสิบห้าให้ดูว่ามันจะวางหม้อคู่กับเบอร์สี่ห้าได้ไหมนะคะ ลองวางให้ดูเลย ตั้งหม้อสองหม้อได้ไหมนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ก็ได้นะคะ ลูกค้าได้แล้วก็มีพื้นที่ห่างกันด้วยไม่อันตรายด้วยใช้งานพร้อมกันได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ร้อนด้วยนะคะ และด้านหลังก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ให้ระบายอากาศแบบว่าร้อนได้ด้วยนะคะ ก็สามารถตั้งหม้อ คู่กันแบบนี้ได้ ถ้าเป็นหม้อเบอร์ที่แบบห้าสิบก็ยังได้นะคะ หม้อเบอร์ใหญ่กว่านี้ได้ เอาไปตั้งคู่กัน
ใช่ค่ะ
เวลาแบบว่าเทศกาลไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนหรือวันไหนๆนะคะ ที่เป็นวันสำคัญนะคะ เลี้ยงงานวัดงานบุญนะคะ ก็ได้ใช้หม้อใหญ่กระทะใหญ่แน่นอนนะคะ ก็รุ่นนี้ตอบโจทย์มากนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าแบบว่ารุ่นนี้นะคะอ่าสำหรับลูกค้าที่ตัวเล็กนะคะ ถ้ารุ่นนี้ส่งไปนะคะ พอเวลาวางหม้อแล้วแบบว่ามันต้องเอื้อมมือนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งแบบนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นความสูงนะคะ อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ถ้า
ใช่ค่ะ
ตัวของแอดมินนะคะสำหรับแอดมินก็คือรุ่นนี้คือสูงไปนะคะ แอดมินต้องใช้ความสูง หกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ พอเวลา
ใช่
ใช้แบบว่าหม้อใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องเอื้อมมือแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือเรื่องความสูงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวล เพราะว่า
ใช่ค่ะ
สามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานนะคะ หรือเพิ่มความสูง หรือว่าจะเตี้ยลงนะคะ จะนั่งทำกับข้าวก็ได้นะคะ ลูกค้าได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นี่ รุ่นนี้ตอบโจทย์มากนะคะ ลูกค้าอย่างที่แจ้งไปเลยนะคะ รุ่น คุ้มกว่าเก่านะคะ ใหญ่กว่าเดิมนะคะ ใครที่ชอบนะคะ แนะนำเลยนะคะ
สูงไปเปิ้ล หม้อจะสูงกว่าเปิ้ลละ
หม้อใหญ่มากนะคะ หม้อใหญ่แค่ไหนเตาของเรารับจบหมดนะคะ ลูกค้า
นี่ก็คือแก้ปัญหาที่ลูกค้าบอกว่าอยากได้เอออยากวางหม้อเบอร์ห้าสิบสองใบ แต่ว่าเมตรแปดมันวางไม่ได้ก็มาเป็นตัวนี้
ใช่ใช่ เมตรแปด
เมตรแปด
อ๋อ <laughs> ก็ แก้ปัญหานะคะ ที่ลูกค้า บอกว่าอยากจะไปตั้งหม้อคู่กัน อย่างเช่นหม้อเบอร์ห้าสิบสองใบนะคะ
ห้าสิบ
ซึ่งหม้อเบอร์ห้าสิบเนี่ยมันใหญ่นะคะลูกค้าเป็นหม้อที่แบบเลี้ยงทั้งโรงงานทั้งวัดทั้งอะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ใช่
ก็คือถ้าเป็นตัวไซส์พิเศษที่เราจำหน่ายอยู่นะคะ ที่เป็นแก๊สซองหัวเป็นขนาดความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเซนติเมตรนะคะ รุ่นนั้นมันจะแคบไปนิดนึงนะคะ อันนั้นมันจะเหมาะกับครัวที่แบบ เอ่อครอบครัวใหญ่นะคะ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช้หม้อ
เบอร์ใหญ่
เบอร์ใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้ใช้ตั้งคู่กันนะคะ แต่ว่าใช้กระทะใหญ่ใช้หม้อเบอร์ใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้ใช้คู่กันอันนั้นได้แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งลูกค้านะคะ ต้องการใช้หม้อเบอร์ใหญ่ อย่างเช่นหม้อเบอร์หกสิบอย่างนี้นะคะสองใบคู่กัน
ใช่ค่ะ
หรือว่าหม้อเบอร์หกสิบใบหนึ่งหม้อเบอร์ห้าสิบใบหนึ่งอย่างนี้นะคะ คู่กันก็คือได้นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้ตอบโจทย์มาก กระทะเบอร์ใหญ่หม้อเบอร์ใหญ่ หรือว่าเบอร์เล็กนะคะ ได้หมดเลย บางท่านอาจจะสงสัยว่ารุ่นใหญ่ๆต้องใช้ได้กับแค่หม้อเบอร์ใหญ่กระทะเบอร์ใหญ่ไม่ใช่นะคะ ลูกค้า รุ่นใหญ่ๆแบบนี้ใช้ได้ตั้งแต่หม้ออวยเล็กๆนะคะ จนถึงหม้อใหญ่เลยนะคะ ส่วนกระทะก็เป็นกระทะครัวเรือนนะคะ ได้ถึงกระทะใหญ่เลยนะคะ ก็ใช้ตั้งแต่เบอร์เล็กนะคะ จนถึงเบอร์ใหญ่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็มีคำถามนะคะ ก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แอดมินนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สงสัยตรงไหนนะคะ สนใจแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ ที่ร้านนะคะ แต่ละไซส์แต่ละรุ่นนะคะ แต่ละขนาดนะคะ ก็ราคาก็จะไม่เท่ากันนะคะ ที่ร้านนะคะก็จะมีสองเกรดนะคะ เกรด A นะคะ เป็นงานหินขัดทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นเกรด B นะคะ ปูหน้ากระเบื้องนะคะ ด้านข้างจะพ่นสีนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คำถามลูกค้า <coughs> เมื่อสักครู่เลย ลูกค้าถามว่าถ้าเตาแตกต้องเปลี่ยนยังไง เวลาซื้อมาเปลี่ยนจะเท่าเดิมไหม กลัวไม่ได้ขนาด นี่นะคะคำถามของลูกค้านี่เลย
นี่เลยนะคะคำถามของลูกค้านะคะที่สอบถามนะคะว่าถ้าเตาแตกนะคะ ทำยังไงนะคะ แล้วเปลี่ยนยังไงนะคะ แล้วกลัวสเปคเตานะคะ
ซื้อมา
ที่ว่าเคยซื้อไปแล้ว
อ่า
พอเวลาเอามาเปลี่ยนจะไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็ คำถามของลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าเห็นไปนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้ออะไหล่ของที่ร้านได้เลยนะคะ อะไหล่ของที่ร้านนะคะ จะเป็นแบบมาตรฐานทุกไซส์เลยนะคะ จะเป็น
ใช่ค่ะ
ของมันอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้านะคะ ถ้าแบบว่าเปลี่ยนไม่เป็นหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ทักเข้ามาได้ เดี๋ยวช่างของเราถ้าอยู่แบบว่าจังหวัดไม่ได้ไกลมากนะคะ อยู่ใกล้ๆแค่นี้นะคะ ก็ไปซ่อมให้ได้นะคะ ลูกค้าก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ ในการซ่อมแซมนะคะ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่า ง่ายนะคะ เปลี่ยนง่ายๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็คือเคาะหัวเตาอันเก่าออกนะคะ แล้วก็เอาอันใหม่นะคะ สวมใส่เข้าไปแค่นี้เลยนะคะ หรือถ้าทำไม่เป็นจริงๆนะคะ ก็มีคลิปวิดีโอสอนนะคะ ในการแบบว่า ใส่หัวเตาเข้าไปนะคะ
ใช่
แต่ปกติแล้วนะคะที่ร้านนะคะ ถ้าเป็นหัวเตาถ่านนะคะ จะเป็นหัวเตาที่มีขนาดเท่าๆกันหมดเลยนะคะ เตาถ่านก็คือเตาถ่านเลย เตาฟืนก็มีทั้งแบบเตาฟืนมีลิ้น เตาฟืนนะคะ
ใช่
แล้วก็เตาปิ้งย่างก็จะเป็นเตาปิ้งย่างของทรงของมันนะคะ เป็นบล็อกของมันนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครที่ชอบรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถแคปนะคะ แล้วก็ส่งมาในทางเพจได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ลดพิเศษนะคะ เหลือเพียง
สองหมื่นแปดพันแปดร้อยบาท
สองหมื่นแปดพันแปดร้อยบาทนะคะ ชอบนะคะก็รีบแคปหน้าจอนะคะ ก็สามารถส่งมาในทางเพจได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าไม่ชอบสีนะคะ ก็สามารถสั่งทำเป็นสีอื่นได้นะคะ มีห้าสีให้เลือกนะคะ มีแดงเขียวเทาขาวดำนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีหัวแก๊สสองหัวให้นะคะ แล้วก็มีสายมีวอลให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้านะคะก็เตรียมไว้ถังแก๊สใบเดียวนะคะ ก็ติดตั้งกับถังแก๊สก็คือใช้งานพร้อมกันได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ทำกับข้าวเร่งรีบนะคะ ก็แนะนำเคาน์เตอร์เตาแก๊สนะคะ ชุดนี้มีขนาดความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรสามสิบนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีคำถามนะคะที่ลูกค้ากังวลเรื่องหัวแก๊สนะคะ ลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อมาแล้วนะคะ ถ้าแบบวันใดวันหนึ่งใช้งานไปหลายปีแล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นสนิมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อยากจะเปลี่ยน อยากจะถอดทำความสะอาด หาซื้อหัวแก๊สได้ที่ไหนแล้วต้องซื้อจากที่ร้านเราอย่างเดียวไหมนะคะ ก็คือสำหรับลูกค้านะคะที่สั่งเป็นหัวแก๊สไปนะคะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อแค่ที่ร้านอย่างเดียวก็ได้นะคะ ซื้อตามร้านทั่วไปที่ขายอุปกรณ์หัวแก๊สได้เหมือนกันนะคะ แค่แจ้งว่าเป็นหัวแก๊สของรุ่นอะไร
ใช่ค่ะ
เค บี ห้า เค บี แปด เค บี เจ็ด นะคะ ก็แจ้งกับทางอุปกรณ์ทางร้านที่ขายอุปกรณ์แก๊สได้เลยนะคะ
ตามร้านได้เลย ใช่ค่ะ
ก็คือไม่ยุ่งยากนะคะ เวลาที่หัวแก๊สเสียหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็ซื้อตามใกล้บ้านได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็ฝากโปรโมชั่นของเรานะคะ ทุกการสั่งซื้อนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อไซส์เล็กหัวเดียวนะคะ ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์พิเศษนะคะ แล้วก็ชุด สอง เมตรนะคะ แล้วก็เป็นชุดเคาน์เตอร์เตา หนึ่ง เมตร สามสิบ นะคะ ที่ออกมาใหม่นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะสั่งซื้อไหน สั่งชุดเป็น สั่งเป็นชุดไหนนะคะ ก็ลดไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ใช่ค่ะ
มีคำถามก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ สนใจเป็นรุ่นไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ มีแก๊ส มีถ่าน
ใช่ค่ะ
มีฟืน มีปิ้งย่าง ซิงค์ล้างจานนะคะ แต่งครัวนะคะ ก็ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ สำหรับพี่ๆที่กำลังจะแต่งครัวอยู่นะคะ สร้างบ้านใหม่อยู่นะคะ ก็แนะนำมาที่นี่เลยนะคะ ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ มีครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะแจ้งลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าบอกว่าครัวยังไม่เสร็จบ้านยังไม่เสร็จนะคะ แต่สอบถามไว้ก่อน ช่วงนี้ก็ทางร้านมีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านบนนะคะลูกค้าอยากให้ลูกค้านะคะ
ใช่ค่ะ
จองสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะ โปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกชุดทุกออเดอร์นะคะ ทั่วไทยนะคะ แล้วก็ หน้าร้านนะคะ สินค้าที่มีหน้าร้านเลยก็ลดเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะสั่งทำก็ลดนะคะ ลูกค้า
ใช่
แนะนำให้ลูกค้านะคะ ครัวยังไม่เสร็จบ้านยังไม่เสร็จนะคะ แนะนำให้ลูกค้านะคะ สั่งจองนะคะ รับสิทธิ์โปรโมชั่นนะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็เวลาที่ลูกค้าบอกว่า เออบ้านเสร็จแล้วครัวเสร็จแล้วเมื่อไหร่ก็ให้ค่อยให้จัดส่งก็ได้นะคะ แจ้งวันและเดือนที่จะให้จัดส่งไว้ก็ได้นะคะแล้วก็รับสิทธิ์โปรโมชั่นลด
ใช่ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ อยากให้ลูกค้านะคะ ได้รับสิทธิ์ดีๆ ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่นนี้ก็จะถึงแค่วันที่
ใช่ค่ะ
สามสิบเมษายนเท่านั้นนะคะ
สามสิบเมษา ใช่ค่ะ
ใครที่จะจับจองนะคะ จับจองได้เลยนะคะ
ลูกค้าบอกว่าสุดยอดเลยค่ะมีทุกขนาดเลย
สำหรับคำถามลูกค้านะคะ สุดยอดเลยนะคะ มีทุกขนาดเลยใช่ค่ะ มีทุกขนาดจริงนะคะ แค่ลูกค้าพูดออกมาว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้นะคะ ช่างของเรานะคะเฮียของเราก็จัดให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้ามีตั้งแต่หัวเดียวนะคะ งบน้อยๆนะคะ จนถึง สองเมตรของเรานะคะ ก็คือมาไกลมากนะคะ ชุดของเราก็คือ มีทุกขนาดจริงๆนะคะ อยากได้ขนาดไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ
เราก็ไปส่งเตาเองด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้เฮียของเราก็ไปส่งเตาที่อุบลราชธานีเองด้วยนะคะ ไกลมากนะคะ ก็ไปส่งเองเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าจากอุบลราชธานีนะคะ สั่งเข้ามาเป็นชุดหนึ่งเมตรสิบห้า หนึ่งชุดนะคะ แล้วก็เมตรห้าสิบ หนึ่งชุด เป็นซิงค์ล้างจานนะคะ กับเตาแก๊สสองหัวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สั่งซื้อสั่งจองเข้ามานะคะ ก็ยินดีกับลูกค้าด้วยนะคะ ได้ช่วงโปรโมชั่นพอดีเลยนะคะ ก็ใครที่จะจับจองนะคะ จับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ และที่สำคัญนะคะ ทุกมาตรฐานของที่ร้านนะคะ ไม่ว่าจะขนาดไซส์ไหนนะคะทำออกมาให้ได้มาตรฐานทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าก็จะอยากใส่เป็นหัวเตาอะไร อยากได้เป็นหัวเตาอะไรนะคะ ก็ช่างของเราก็คิดค้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องของความแบบว่ามาตรฐานหรือเปล่านะคะ แข็งแรงทนทานหรือเปล่า อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้า แข็งแรงทนทานดีเยี่ยมแน่นอนนะคะ วัสดุก็คืออย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ คนก็ขึ้นไปยืนแล้วนะคะ อะไรๆก็คือทำให้ลูกค้าดูทุกอย่างให้ลูกค้าได้มั่นใจเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่สวยเราไม่ส่งของลูกค้าเลย สินค้าไม่สวยเราไม่ส่ง
ก็สินค้าไม่สวยนะคะ เราก็จะไม่ส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็สำหรับพี่ๆที่ชอบแต่งครัวแต่งครัวแบบสไตล์ไทยนะคะ ก็แนะนำมาที่นี่เลยนะคะ ที่ร้านเตาโบราณราชบุรีนะคะ
ใช่ค่ะ
บางคนนะคะไม่ได้ใช้งานนะคะ เอาไปตั้งโชว์นะคะ แบบว่าชอบแบบสไตล์ครัวไทยนะคะ ก็มีลูกค้าก็เข้ามาซื้อกันเยอะเหมือนกันนะคะ
มีเหมือนกัน ใช่ค่ะ
ก็
บางทีลูกค้าก็เอาไปแบบว่าถ่ายละครก็เคยมีเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าบอกว่าอยากจะไปถ่ายละครไทย แต่ว่ามีเคาน์เตอร์ครัวแบบว่าครัวไทยๆแบบนี้ก็เคยมีนะคะ ลูกค้าก็มารับเองนะคะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากหน้าร้านของเราไว้ด้วยนะคะ หน้าร้านของเราก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะอำเภอเมืองนะคะตำบลเจดีย์หักนะคะ
เจดีใช่ค่ะ
สอบถามโทรได้นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง สาม เจ็ด สาม แปด นะคะ ก็หน้าร้านนะคะ ก็เปิดทุกวันเลยนะคะ เปิด แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็มากันได้เลยนะคะลูกค้าใครที่ช่วงสงกรานต์นะคะมาหยุดหลังสงกรานต์กันนะคะก็สามารถที่จะแวะพาคุณพ่อคุณแม่มาดูได้นะคะมาดูสินค้าหน้าร้านกันได้นะคะเผื่อสงกรานต์ไม่ได้หยุดนะคะสงกรานต์ทำงานนะคะแต่ว่ามาหยุดช่วงหลังสงกรานต์นะคะก็มากันได้เลยนะคะหน้าร้านเปิดทุกวันเลยนะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะตั้งอยู่จังหวัดราชบุรีอำเภอเมืองตำบลเจดีย์หักนะคะหน้าร้านก็ตั้งอยู่ติดกับถนนเลยนะคะหน้าคอสะพานนะคะถ้ามาจากทางเจดีย์หักก็คือไม่ห่างกันมากนะคะไม่ห่างจากเจดีย์หักมากนะคะถ้าลูกค้ารู้จักร้านก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะคะก็เลยก๋วยเตี๋ยวโอ่งมาหน่อยแล้วก็จะเจอคอสะพานแล้วหน้าร้านจะอยู่ตรงหน้าเลยนะคะจะมีเตาใบใหญ่สีแดงตั้งอยู่นะคะมากันได้เลยนะคะเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องมากันได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะต้อง ฝากร้านของเราไว้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบผลงานของที่ร้านนะคะสั่งซื้อสั่งจองไปไว้ที่บ้านลูกค้านะคะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณลูกค้าไม่ใช่คนไทยนะคะแต่เป็นต่างชาตินะคะลูกค้าต่างชาตินะคะก็ชื่นชอบผลงานของที่ร้านแล้วก็สั่งไปเยอะมากนะคะขอบคุณมากๆเหมือนกันนะคะก็อย่างที่บอกเลยนะคะผลงานของที่ร้านนะคะไม่ใช่แค่คนไทยที่ชื่นชอบนะคะลูกค้าต่างชาติก็ชอบเหมือนกันนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่สั่งซื้อสั่งจองเข้ามานะคะส่วนสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่คอยติดตามรับชมนะคะคอยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามกันนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเปิดตัวนะคะชุดยาวนะคะหนึ่งเมตรสามสิบนะคะ
หนึ่งเมตรสามสิบ ใช่ค่ะ
ชุดนี้ใหญ่กว่าเดิมนะคะลูกค้าใครที่ชอบแบบ ไว้ของหนักๆแบบนี้นะคะแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะลูกค้ารับได้ทุกหม้อทุกใบจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
รุ่นนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะจากปกติราคา สามหมื่นสองพัน บาทนะคะลดแล้วเหลือเพียง สองหมื่นแปดพันแปดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
พันแปดร้อยบาทใช่ค่ะ
โปรโมชั่นนี้นะคะจัดถึงแค่วันที่ สามสิบ เมษายนนะคะก็ก่อนจบไลฟ์ก็ฝากไว้ด้วยนะคะชุดยาว หนึ่งจุดสามสิบ
หนึ่งเมตร
เมตรนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เบอร์โทรของเรานะคะติดตามทางนี้ได้เลยนะคะช่องทางนี้ได้เลยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์แปดหกสามหกสองสามเจ็ดสามแปดนะคะ
ศูนย์แปดหกสามหกสองสามเจ็ดสามแปดใช่ค่ะ
หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ แอท สโตร์ เจ็ดแปดเก้าเก้า นะคะไลน์นี้ไลน์เดียวเบอร์นี้เบอร์เดียวเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนสำหรับวันนี้นะคะทางร้านเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามีสินค้าใหม่ๆอะไรออกมาอีกนะคะก็ฝากกดติดตามไว้ได้เลยนะคะบอกเลยว่าไม่หยุดพัฒนาแน่นอนนะคะยังแบบว่าไปต่อเรื่อยๆเลยนะคะลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะช่างของเรานะคะทำให้ได้หมดเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะสินค้าดีเตาโบราณราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ